ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
สวัสดีครับยาย
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ เป็นจังไดสบายบ่ล่ะสบายดีบ่
ก็อยู่อย่างนั้นนะพอ
อืม
อยู่ได้มันก็บอกสบายดีดอก
อืม ครับ
ก็ลำบากอยู่
เอาแนะนำตัวด้วยซื้อหยังนามสกุลหยัง
ป้าชื่อป้าฉลวยนามสกุลสมดี
อายุอายุจากปีแล้วล่ะเจ้า
เจ็ดสิบสี่ปี
เจ็ดสิบสี่แล้วปีเนี้ยจะว่าอ่าจิตอาสาเพิ่นมา ซ่อมห้องน้ำให้เนาะ
จ้า
ก็ผู้ใดบอกผู้ใดไปล่ะ
จ้าคุณอสม้
โอ ครับเพราะว่าเอ่ออสมเพิ่นก็บอกผ่านไปบอกผ่านไปทางจิตอาสานะอ้าวอ้าวดูแลสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวว่าผมว่างอะอีมาเบิ้งมาแยงเดี๋ยวมายาม
ขอบคุณล่วงหน้าหลาย
เนาะครับครับดูแลสุขภาพ
กองทัพบกน้อมนำแนวพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ในการบรรเทาภัยพิบัติบริการสาธารณะดูแลทุกสุขของประชาชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสุขอนามัยที่ดีถวายเป็นพระราชกุศลในโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ กองทัพบกได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนการทำงานของทหารชุดช่างจากกองทัพภาคที่หนึ่งในการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยแก่ผู้ยากไร้ซึ่งได้พูดคุยให้กำลังใจประชาชนสอบถามความเป็นอยู่และให้หน่วยทหารได้ช่วยประสานการช่วยเหลือในความเดือดร้อนด้านอื่นๆตามความจำเป็นต่อไป ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะดูแลประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนตามแนวพระราโชบายดังกล่าว สำหรับการซ่อมสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ดังกล่าวนั้น เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์เพื่อช่วยสร้างกำลังใจให้กับประชาชนได้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมมีที่พักอาศัยที่แข็งแรงและถูกสุขอนามัยทำให้มีชีวิตที่สะดวกขึ้นซึ่งกองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยทหารดำเนินการในเรื่องดังกล่าวทุกพื้นที่ทั่วประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือทั้งนี้ในพื้นที่ภาคกลางกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้มอบหมายให้กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เป็นหน่วยดำเนินงานสร้างและซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจ
อืม ก็ถ้าหน่วยมีอะไรที่เอาไว้ให้คอยดูแลหรือช่วยเหลือก็เดี๋ยวอาจจะให้มาเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับครับครับ